สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมสับปะรดสีกันค่ะ สับปะรดสีเป็นไม้ประดับ มีหลายชนิดค่ะ แต่วันนี้นำสับปะรดสีดาวชมพูมาให้ชมกันค่ะ จุดเด่นของต้นนี้คือ ขอบใบหยักสีชมพูพาดยาวจากโคนถึงใบ แผ่นใบเป็นคลื่น ปลายเรียวแหลมค่ะ ช่วงนี้กำลังออกดอก ไม่เคยเห็นเลยถ่ายคลิปเก็บไว้ดูค่ะ เริ่มถ่ายคลิปแรกตั้งแต่เห็นว่าเป็นดอกค่ะ ช่วงแรกก็ออกดอกทีละดอกค่ะ เฝ้าดูทุกวัน บางวันก็ออก2ดอกค่ะ หลังๆก็ออกดอกเยอะขึ้น บางวันออกพร้อมกัน5ดอกค่ะ ดอกที่บานแล้ว บานอยู่ได้แค่วันเดียวก็เหี่ยวค่ะ วันนี้บาน2ดอก ถ่ายติดน้องเหมียวมาด้วยน่ารักมากค่ะ นี่ก็อีกวันค่ะที่ออกดอก2ดอก ด้านล่างมีการแตกหน่อหรือต้นใหม่ขึ้นมาค่ะ วันนี้ออกดอกเยอะถึง5ดอกค่ะ ลักษณะใบยาวมากค่ะ คลิปนี้เริ่มเก็บภาพตั้งแต่เห็นว่ามีดอกครั้งแรก จนกระทั่งหมดระยะออกดอก ใช้เวลาประมาณ1เดือนค่ะ หลังจากที่วันก่อนออกดอก5ดอก 2วันต่อมาก็ออกดอกอีก5ดอกค่ะ นี่คือสับปะรดสีดาวชมพู หลังจากหมดระยะออกดอกมา1เดือน ต้นที่แตกใหม่โตขึ้นมากค่ะ ต่อไปก็จะได้แยกปลูกในกระถางใหม่ค่ะ เก็บภาพให้ชมกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ